มหาวิทยาลัยสยามจัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งการไหว้ครูเป็นประเพณีที่ทำกันทุกปี เพื่อเป็นการเคารพและบูชาอาจารย์ที่สั่งสอนเรา และยังเป็นการมอบตัวเป็นศิษย์อีกด้วย เราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ สำหรับการไหว้ครูในครั้งนี้มีตัวแทนจากคณะต่างๆนำพานที่ทำขึ้นมามามอบให้กับอาจารย์อีกด้วย ซึ่งปีนี้ก็มีการประกวดพานไหว้ครูค่ะ แต่คณะไหนจะได้รับรางวัลนั้นต้องไปลุ้นกันค่ะ
และรางวัลชนะเลิศของพานไหว้ครูประเภทความสวยงามและความคิดสร้างสรรค์นะครับ ได้แก่คณะ วิศวกรรมโยธาสี่ปีครับผม
หลังจากทำพิธีไหว้ครูกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาของการแสดงค่ะ แต่จะเป็นการแสดงอะไรนั้นไปดูกันต่อเลยค่ะ
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งามสงัดช่างสมงาม เบิกดวงดาวพรางนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามสมเพ้อ วานทั้งดาวเด่นนภา
พิธีไหว้ครูถือเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ต่อนักศึกษาและเฟรชชี่ใหม่ทุกคน เราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึก ทำให้เรานึกถึงว่าอาจารย์ครูอาจารย์สำคัญยังไง ก็อยากให้ ท่านมีความสุขแล้วก็ <laughs> เอ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับมหาลัยเราไปนานๆ เพื่อสอนรุ่นน้องไปเรื่อยๆค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้คัดเลือกมาเป็นตัวแทนของคณะ แล้วก็ดีใจที่ได้ถือพานไหว้ครูแล้วก็มอบให้กับอาจารย์ที่เป็นที่รักของนักศึกษาที่นี่ทุกคนครับ อยากบอกว่านักศึกษาทุกคนรักอาจารย์ที่นี่ทุกคน แล้วก็ได้เรียนไม่กี่ครั้งแต่ก็รู้สึกว่าอาจารย์สอนดี แล้วก็เป็นกันเองกับนักเรียนทุกคนนะครับ
นับว่ากิจกรรมไหว้ครูถือมีความสำคัญกับนักศึกษาและเฟรชชี่ใหม่ทุกคนนะคะ เรานอกจากจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว ยังถือเป็นการมอบตัวเป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยที่ตัวเองเรียนด้วยค่ะ